สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator นะทุกคน วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการที่ไปเอาเงินของไอ้บอสนะทุกคนคือไม่ต้องไปฆ่ามันนะ ทุกคนเข้าใจปะคือไม่ต้องไปฆ่ามันให้มันแบบเสียเวลานะทุกคน ก่อนอื่นจะไปเราก็ เราก็ต้องมีสองคนนะทุกคน เพื่อที่จะอาหายไปในห้องที่เก็บเงินนะทุกคน ไม่ใช่เงินหรอกทองนั่นแหละ คือถ้ามีเสียงอ่า ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ เพราะว่านี่มันหัวค่ำอ่ะเนาะ ก็จะมีเปิดโทรทัศน์บ้างอะไรนิดนึง โอเคสำหรับใครที่งงว่าไอ้บอสอยู่ตรงไหนก็ตรงนี้เลย ไอ้บอสใหญ่นะทุกคน ดูนี่ ตัวมันก็จะแบบเลื่อมๆนิดนึง เนี่ยเห็นปะ นั่งยิ้มอยู่เนี่ย ช่างมันเถอะ โอเค เราก็จะใช้ตัวผู้ชายนะ อุ้มตัวผู้ชายก่อนนะทุกคน ค่อยๆทำตามนะ นี่ก็เข้าไป อ้าว แป๊บนึง โอ้โห อะไรเนี่ย กดให้หยุดก่อนนะ ไม่งั้นมันจะออกมาเนาะ นี่ใช่ปะ แล้วก็กดไปตรงที่ตัวผู้ชายเลย แล้วก็ไปหาไอเทมพิเศษของเรา วิเศษ ซึ่งทุกเรื่องต้องใช้ตัวนี้เลย พรมซาบูทอนนะทุกคน เฮ้ย อ๋อ ไม่ต้องใช้ก็ได้ มันได้ เห็นไหม เห็นไหมทุกคนดูสิ โอ้โห เห็นปะ มีเงินประมาณ ห้าแสนห้าพัน บาทเนี่ยทุกคน ช่องของเราไม่หลอกแน่นอนนะ คือแบบทำได้ผลจริง เดี๋ยวเราจะไปใช้เงินแล้วกัน อยู่ไหนล่ะ มานี่สิ แล้วก็จะไปใช้เงินที่คาเฟ่นะทุกคน คือแบบ คือมันได้ง่ายไปหรือเปล่า ไม่ต้องฆ่ากับไอ้บอสเลย โอ้ กินพิซซ่าแบบอร่อยอร่อยอร่อย เนี่ยทุกคนคือไปทำตามได้เลยนะ คือแบบมันง่ายมากไม่ต้องไปเสียเวลาฆ่ากับมันอะ เออ อย่าลืมไปทำนะทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย